ปาเจโร่สปอร์ตครับ อันนี้มาเปลี่ยน หลอดไฟหรี่นะ หลอดไฟหรี่ตัวนี้ครับ ฝั่งนี้ติดแต่ฝั่งคนขับนะไม่ติด เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนออกครับ ทีนี้หลอดน่าจะขาด เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนออกครับวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้ไปซื้อหลอดใหม่มาแล้ว นี่เป็นหลอดเสียบธรรมดาเนี่ยครับสิบสองโวลต์ห้าวัตต์ ที่ซื้อมาเนี่ย ขนาดสิบสองโวลต์ห้าวัตต์นะครับเป็นหลอดเสียบ มันไม่ติดเลยครับเดี๋ยวต้อง เปลี่ยนออกนะครับ ตัวนี้มันก็จะอยู่ลึกๆหน่อยนะครับ เวลาล้วงก็ ระวังนิดนึงนะครับ มันจะล้วงเข้าไป จะล้วงเข้าไปใต้เนี้ยครับ ไล่สายลงไปนะครับสำหรับท่านใดที่จะถอดนะครับ มันก็คือสายเส้นเล็กๆนะครับที่มองเห็น สายเส้นเล็กๆอยู่ลึกๆนั่นนะครับที่เห็นขั้วนั่นแหละ ที่มองเห็นลึกๆนี่นะครับ ตรงนั้นต้องล้วงเข้าไปแล้วก็ จับตรงขั้วให้แน่นแล้วก็บิดไปทาง ซ้ายมือนะครับ บิดไปทางซ้ายมือแล้วก็ดึงออกมานะครับตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามือล้วงเข้าไปนะครับกล้องคงจับไม่ติดนะครับเป็นเส้นนี้ครับเส้นเล็กๆเส้นนี้ พอมันแคบกล้องเข้าไปไม่ถึงนะครับ ค่อยๆ เอามือสัมผัสเข้าไปนะครับ มันจะบิดยากนิดนึงครับ เนี่ยตอนนี้ติดขึ้นมาแล้ว ขั้วมันจะหลวมหรือเปล่าหรือหลอดมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวไปปิดสวิตช์ไฟแป๊บนึงครับ มันติดติดดับดับอยู่ จับโดนขั้วแล้วมันติด แต่มันมีปัญหาแล้วครับต้องเปลี่ยนออก เดี๋ยวต้องหยุดถ่ายแป๊บนึงนะครับไม่งั้น โอเค ตอนนี้บิดออกมาได้แล้วนะครับเนี่ย โอ้โหบิดยากมากเลยนะครับมันอยู่ในที่คับแคบ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนหลอดนี้ครับ เดี๋ยวเอาหลอดใหม่ใส่ตัวนี้หลอดใหม่นะครับ ตัวนี้หลอดใหม่ตัวนี้หลอดเก่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนหลอดนี้นะครับ นี่ หลอดเก่า ส่วนตัวนี้ หลอดใหม่เดี๋ยวเสียบเข้าไปครับ พอดีมันถ่ายไปด้วยแล้วก็ เสียบหลอดไฟไปด้วย คือถ้าเราใส่ผิดด้านนะครับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนี่ยมันจะไม่ติด เวลาเราไปเปิดนะครับแต่เวลาใส่ก็จะเพิ่งยัดเข้าไปครับไปเปิดดูก่อน ว่ามันใส่ถูกทางหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกทางมันก็ติด ถ้ามันกลับด้านมันก็ ไม่ติด สมมติว่ามันอยู่ด้านเนี้ยเราเสียบเข้าไปเนี่ยปกติถ้ามันถูกมันติด แต่ถ้าเมื่อไรเราบิดตัวเนี้ยกลับมาด้านเนี้ยนะครับกลับอีกด้านหนึ่งเสียบเข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่ติดนะครับหลอดนี้มันก็จะไม่ติดเราต้องถอดออกแล้วก็ กลับหมุนอีกด้านหนึ่งเพื่อเสียบเข้าไปใหม่นะครับเดี๋ยวลองดูถ้ามันถูกทางมันจะติดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดไฟดูครับ โอเคเดี๋ยวไปดูครับเปิดไฟแล้ว เนี่ยถ้ามันถูกทางมันก็จะติดอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้ามันผิดด้านมันก็จะไม่ติดแค่นั้นเองแล้วก็สลับด้านใหม่ คือตัวนี้ใส่ถูกแล้ว โอเค ฝั่งนี้ติด ฝั่งนี้ก็ติดนะครับเดี๋ยวผมจะยัดเข้าไปใน รูเดิมมันนะครับ มันจะใส่ เดี๋ยวต้อง ยัดเข้าไปรูเดิมมันนะครับก็นี่มันมือหนึ่งถ่ายแล้วมือหนึ่งมันจับมันไม่ถนัดเดี๋ยวต้อง หยุดถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมใส่เข้าไปก่อน โอเคตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้ใส่เข้าไปปกติแล้วนั่นแล้ว มันจะหมุนยากนิดนึงนะครับเวลาใส่ต้องใจเย็นนิดนึง หมุนยากครับเพราะว่ามันที่มันแคบครับ ที่มันแคบยิ่งคนมือใหญ่ๆเนี่ยจะหมุนยาก เนี่ยผมก็หมุนหมุนดูแล้วก็หมุนยากครับบิดยาก แต่ถ้าใจเย็นนิดนึงก็ค่อยบิดค่อยๆบิดมันก็จะออกอะครับ นี่คือหลอดไฟตัวที่เปลี่ยนออกนะครับ ไฟหรี่มันที่เปลี่ยนออก สิบสองโวลต์ห้าวัตต์นะครับ เป็นหลอดเสียบธรรมดาครับ ถ้าหลอดมันขาดเนี่ยไปหาซื้อได้ ตามร้านประดับยนต์ครับ ร้านประดับยนต์ร้านขายอะไหล่รถนะครับ หรือว่าไปซื้อตามร้าน หรือว่าศูนย์ของมิตซูเลยก็ได้นะครับ แต่ร้านประดับยนต์ก็มีครับมีขายเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ผมไปได้มาที่ ร้านทำแอร์รถยนต์นะครับร้านทำแอร์รถยนต์ หลอดใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยผมผมได้มาเนี่ยสามสิบบาทนะครับหลอดหนึ่งสามสิบบาท พอดีร้านที่เขาทำแอร์รถยนต์แถวๆบ้านเนี่ย เขาเอามาขายนะครับ พวกหลอดไฟทั้ง หลอดไฟรถยนต์พวกเนี้ยเขาเอามาขายว่าจะเป็นหลอด ไฟท้ายหลอดไฟหรี่อะไรเงี้ยเขาเอามาขาย ผมไปซื้อมาสามสิบบาทนะครับก็เปลี่ยนไปสามสิบบาท เปลี่ยนเข้าไปแล้ว นะครับคือตัวในนี่เปลี่ยนเข้าไปแล้ว ส่วนตัวนี้ของเก่าที่ซื้อมามัน ของเก่าที่ถอดออกเนี่ยคงทิ้งไปครับนะครับ ไปได้จากร้าน ซ่อมแอร์รถยนต์ พอดีเขาหลอดมาขายสามสิบบาทครับไปซื้อมา ก็ไปหาซื้อมาเปลี่ยนเองได้ครับทำเองได้ หลอดไฟหรี่ครับตอนนี้เปลี่ยนเสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวลอง เปิดไฟดูครับ โอเค ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ หลอดตัวที่เปลี่ยนไปเมื่อกี้ไฟหรี่ หลอดเสียบ สิบสองโวลต์ห้าวัตต์ที่เปลี่ยนเข้าไปครับ อันนี้ไฟหน้าก็ติดไฟหรี่ก็ติดแล้ว ฝั่งนี้ก็ปกติมันติดอยู่แล้วนะครับ ไฟหรี่ติดไฟหน้าติดโอเคปกติแล้วครับ กลับมาติดปกติแล้ว อันนี้ อันนี้คือหลอดที่เปลี่ยนออกนะครับเนี่ย หลอดที่เปลี่ยนออก มันขาดนะครับ มันติดติดดับดับมันน่าจะหมดอายุมันนะครับตอนนี้มันมีอายุการใช้งานอยู่ โอเคตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับ ไฟหรี่ ตอนนี้ก็คงทิ้งนะครับนะทิ้งนะ ไฟหรี่ปาเจโร่สปอร์ตครับ ดูคลิปแล้วสำหรับท่านใดที่ไม่เคยเปลี่ยนถ้าลองเปลี่ยนก็ น่าจะทำได้นะครับเพราะทำดูแล้วก็ไม่ยาก ทำเองได้ครับซ่อมเองได้ไม่ต้องไปที่ศูนย์ ไม่ต้องไปที่อู่ไม่ต้องไปที่ร้าน บางทีต้องไปนัด ศูนย์นัดอู่นัดเวลาเวลาเวลาเราไม่ว่างไปอะไรเงี้ย อันไหนทำเองได้ซ่อมเองได้ก็ลุยไปเลยครับ ตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วถ้าดูตามคลิปนี้ก็ ท่านใดที่ไม่เคยทำก็น่าจะทำได้นะครับ ไม่ยากครับซ่อมเองได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป โอเคครับปาเจโร่สปอร์ตครับ วันนี้เปลี่ยน หลอดไฟหรี่ครับ ไม่ติดก็เลยซื้อมาเปลี่ยนตอนนี้เสร็จแล้วโอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณมากครับ